เราอยากกินสตรอเบอรี่ก็ต้องปลูกสตรอเบอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นอยาก ได้ก็ต้องลงมือทำ Waree Life Channel สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนทำสวนด้วยกัน วันนี้ก็จะมานี่ค่ะ จะมาปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องมา ทำแปลงให้สะอาดก่อนนะคะ เอาวัชพืชออกก่อนค่ะ จะต้อง ทำความสะอาดแปลงนี่ค่ะ เอาวัชพืชออกก่อน ทีนี้ก็จะเติมดินก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะมาเกลี่ยดินค่ะ ต้นเก่าไม่สมบูรณ์ต้องต้องเอาออกหมดแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่เอาออก ตอนนี้ก็จะปรับดิน ปรับดินให้ ร่วนซุยก่อนนะคะ ทั้งดินเก่าดินใหม่ แล้วก็ปรับเกลี่ยดิน ดินเก่าดินใหม่ให้คลุกให้เข้ากันค่ะ ก็ปลูกเป็นแถวจะได้ดูแลได้เนาะ นี่ก็มาลงมือปลูกกันเลยค่ะ จะปลูกสับระหว่าง ต้นเก่าและต้นใหม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเต็มพื้นที่พอดี ไหม <laughs> แปลงปลูกผักก็มีแค่เท่าไหร่อ่ะ สามตารางเมตรคูณ ประมาณสามเมตรสามตารางเมตรหรือสี่ตารางเมตรแถวๆนี้นะคะน่าจะสี่ตารางเมตรมั้ง เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีก็จะแบ่งที่ ปลูกผลไม้คือสตรอเบอรี่แล้วก็ปลูกผักเป็นพวก ผักชีขึ้นช่าย แล้วก็ พริกมะเขือเทศ อะไรพวกนี้ค่ะก็จับยัดให้เต็มแปลงจน ต้องแบ่งๆที่กันค่ะอุ้ยผักชีก็กำลังงอกเลยนะเนี่ย
การปลูกสตรอเบอรี่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ปลูกเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ และการดูแลหลังจากนั้นก็คอยหมั่นรดน้ำสม่ำเสมอทุกวันหรือในวันที่ฝนไม่ตกนะคะ ส่วนการบำรุงดินหรือให้ปุ๋ยเคมีก็ไม่ต้องเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ใช้เศษอาหารฝังกลบไว้ในใต้ดินอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นการบำรุงดินไว้แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีใดๆอีกเลยค่ะ
ตอนนี้สตรอเบอรี่ของเราก็ออกลูกกำลังจะโตแล้วนะคะก็จะหา เราก็จะเอานี่ค่ะ ฟางแห้ง มาลอง นี่นะคะมาลองเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ลูกสตรอเบอรี่สัมผัสกับดินเดี๋ยวไม่เช่นนั้นเขาจะ เขาจะเน่านะคะ เราก็เริ่ม นี่ค่ะ ลูกสตรอเบอรี่ ยังเขียวอยู่เราก็จะเอาฟางมาลองไว้นะคะ นี่ค่ะลูกสตรอเบอรี่ กำลังจะสุกแล้ว ประมาณนี้ค่ะ ให้ดอกกับลูกเขาอยู่บน ฟางที่รองไว้นะคะ ฟางแห้งนะคะ วันนี้จะ พาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ปลูกเอง กำลังออกลูกฉ่ำๆแดงๆเลยค่ะ คือ ปล่อยจนงอมและฉ่ำมาก แล้ววันนี้ฝนจะตกนะคะ ต้องรีบชิงกับหอยทากค่ะ เพราะหอยทากเขาก็ชอบสตรอเบอรี่เหมือนเรา
นี่ค่ะ สตรอเบอรี่กำลังเริ่มทยอยสุก คือ สุกแดงแล้วลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่แค่ไหนนี่เดี๋ยว ดูนี่ค่ะ ใหญ่มากยังไม่มีเวลามาเก็บ นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ โอ้ยเงาบัง เยอะค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่ใหญ่ค่ะ นี่ ใหญ่มาก กอนี้ก็สุกเยอะค่ะ นี่ดูนี่ค่ะทุกคนค่ะ ลูกใหญ่ๆ แดงๆ นี่ค่ะ ไหนใหญ่ขนาดไหนลองให้ดูซิ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ลูกนี้ก็ใหญ่ แต่ว่าถ่ายเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า บังเงาด้วยเนาะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก อีกฝั่งนี้ก็มีสุกจนงอมแล้วค่ะนี่ ไม่ได้มาเก็บสักทีค่ะ กำลังเริ่มสุกเป็นรุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกก็ลูกจะโตนิดนึง
แดงๆฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ กินให้ดูแดงฉ่ำขนาดไหน อุ้ยอยากให้เห็น
นี่ค่ะ คือแดงมากฉ่ำมากค่ะ จะกินแล้วนะคะ จะงวับแล้วนะคะ
จะ อืม อืม หวาน หวานอร่อย อืม ลูกนี้ก็ใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะ ใหญ่ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก ทีนี้เราก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆกันค่ะ นี่ นี่ค่ะ แดงๆฉ่ำๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อุ้ย ทุกคนคะ นี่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 ใหญ่มาก อุ้ยใหญ่แบบเต็มอุ้งมือเลยนะคะ นี่ สวยงามมากค่ะ ใหญ่ ใหญ่แล้วก็ใหญ่ อุ๊ย นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเก็บให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ ได้ประมาณสักน่าจะสักครึ่งกิโลหรือ หรือเท่าไหร่นี่ค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะ ก็หลายในที่นี้คือพอกิน อ่า เวลาหนึ่งสองคนนี่ ใหญ่ด้วยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งงอม อันนี้ยังก็งอมประมาณนึงนะคะ แต่ แล้วอันนี้งอมจนฉ่ำเป็นสีอะไรกำมะหยี่เลยนะคะ อยากได้อะไรก็ต้องทำเอานะคะ อยากกินอะไรก็ต้องทำเอา อยากกินสตรอเบอรี่ก็ต้องปลูกสตรอเบอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้ก็ต้องลงมือทำค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินสตรอเบอรี่กันดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่เก็บเมื่อสักครู่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ กำลังงอมน่าทานมากค่ะ